พวกเราชาวชลประทาน ทำงานเพื่อแผ่นดินไทย ภารกิจนี้ช่างยิ่งใหญ่ เราใส่ใจเพื่อพัฒนา100 กว่าปีที่ภูมิใจ เมืองไทยได้รุ่งเรืองมา แหล่งน้ำเรารู้คุณค่า เร่งพัฒนาเพื่อเราชาวไทย เราเชี่ยวชาญเรื่องน้ำทำงานมีมาตรฐานบูรณาการเพื่อประชาชนกรมชลประทานเก่งงานเก่งคิด รับผิดชอบงาน ร่วมมือ ร่วมประสานเชี่ยวชาญงานที่ทำนำประโยชน์สู่ประชาชน100 กว่าปีที่ภูมิใจ เมืองไทยได้รุ่งเรืองมา แหล่งน้ำเรารู้คุณค่า เร่งพัฒนาเพื่อเราชาวไทย เราเชี่ยวชาญเรื่องน้ำทำงานมีมาตรฐานบูรณาการเพื่อประชาชนกรมชลประทานเก่งงานเก่งคิด รับผิดชอบงาน ร่วมมือ ร่วมประสานเชี่ยวชาญงานที่ทำกรมชลประทานเก่งงานเก่งคิด รับผิดชอบงาน ร่วมมือ ร่วมประสานเชี่ยวชาญงานที่ทำนำประโยชน์สู่ประชาชน
ชลประทานทั้งปณิธานเดียวกันด้วยการยึดมั่นในแนวทาง7ประการเพื่อสร้างความพึงพอใจสร้างงานให้ประชาชนคนไทยยั่งยืนข้อหนึ่งจะดำรงรัฐะตามโครงการพระราชดำริให้สำเร็จราบรื่น2ปรับแผนและงบประมาณให้กลมกลืนตามระเบียบระบบครบถ้วนทุกเงื่อนไข ข้อ3จะติดตามและพัฒนาทุกกิจกรรมให้รุดหน้าบรรลุเป้าที่วางไว้ 4จะบูรณาการสร้างเครือข่ายบริหารจัดการความคล่องตัวทุกโครงการข้อ5พร้อมจับมือประชาชนทั่วทุกแห่งทุกคนเพื่อร่วมกันสานฝัน ให้อยู่ดีกินดีทุกวี่วันเสริมส่งบริการเทคโนโลยีในข้อที่6ข้อสุดท้ายคือพัฒนาองค์กรเพื่อลดความซับซ้อนตัดทอนปัญหา สร้างค่านิยมสั่งสมปัญญาเพิ่มความงามสง่าให้กับชาวชลประทานดินฟ้าอากาศโลกรวนแปรปัญหาน้ำต้องแก้ ด้วยความมุ่งมั่น รวมพลังชาวกรมชลเข้าด้วยกันเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นกรมชลประทานเพื่อประชาชน ข้อสุดท้ายคือพัฒนาองค์กรเพื่อลดความซับซ้อนตัดทอนปัญหา สร้างค่านิยมสั่งสมปัญญาเพิ่มความงามสง่าให้กับชาวชลประทานดินฟ้าอากาศโลกรวนแปรปัญหาน้ำต้องแก้ด้วยความมุ่งมั่น รวมพลังชาวกรมชลเข้าด้วยกันเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้น กรมชลประทานเพื่อประชาชน
กรมชลประทาน เจ้าหน้าที่กรมชลประทาน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธี ปิดงาน 120 ปี กรมชลประทาน 6 รัชกาล งานของแผ่นดิน ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 มิถุนายน 2565 โดยปีนี้ เป็นการจัดงานใน2รูปแบบครับ การจัดนิทรรศการ แบบออนกราวทั่วประเทศ ประกอบด้วยการจัดกิจกรรม ที่เวทีกลางชั้นที่ 1 อาคาร 99 ปี หม่อมหลวงชูชาติกำภู และการจัดนิทรรศการโดยสำนักงานชลประทานที่ 1 ถึง 17 ร่วมกับหน่วยงานชลประทานในพื้นที่ทั้ง 76 จังหวัด และการจัดนิทรรศการออนไลน์ 3 มิติ ที่ล้ำสมัยทั้งสองโซน ภายใต้ชื่อ มหัศจรรย์ แห่งสายน้ำเพื่อชีวิต โซนแรกสนุกไปกับนิทรรศการ การเดินแห่งสายน้ำตลอด 120 ปี และโซนที่ 2 ครับ พลังแห่งชลประทาน ความเป็นหนึ่งเพื่อทุกคน เป็นการนำเสนอผลงานของ 38 หน่วยงานในสังกัดกรมชลประทาน จากข้อมูลจำนวนผู้เข้าชมเว็บไซต์ 120 ปีกรมชลประทาน จำนวนเงินร่วมสมทบทุน ให้ศูนย์การแพทย์ ปัญญานันทภิกขุ ชลประทาน เพื่อเป็นสาธารณประโยชน์และกิจกรรมต่างๆทำให้เห็นว่า มีผู้ให้ความสนใจ ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้เป็นจำนวนมาก ในโอกาสนี้ ผมขอขอบคุณทุกความตั้งใจ ที่ได้ร่วมอุทิศ ร่วมทุ่มเทกำลังกายและกำลังใจ ทั้งของคณะกรรมการ คณะอนุกรรมการ ผู้ร่วมจัดงาน และพี่น้องชาวชลประทานทุกท่าน ที่มีส่วนในความสำเร็จของการจัดงานในครั้งนี้ ผมขอชื่นชมที่ทุกอย่างดำเนินการไปด้วยความเรียบร้อย และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ชาวชลประทานทุกคน จะร่วมกันก้าวเดินต่อไปข้างหน้า เพื่อขับเคลื่อนงานชลประทาน และนำพากรมชลประทานสู่ความเป็นองค์กรอัจฉริยะ ที่สร้างความมั่นคงด้านน้ำ และเพื่อเพิ่มคุณค่าการบริการภายในปี 2580 ได้สำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ ถึงแม้การจัดงาน 120 ปี กรมชลประทาน 6 รัชกาล งานของแผ่นดิน อย่างเป็นทางการได้จบลง ในวันนี้ แต่ท่านผู้สนใจก็ยังสามารถเข้าร่วมชมนิทรรศการเสมือนจริง ทางเว็บไซต์ 120 ปี กรมชลประทานได้อีกต่อไป บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอปิดงาน 120 ปี กรมชลประทาน 6 รัชกาล งานของแผ่นดิน ณ บัดนี้ครับ